กระทรวงเกษตรเคาะจ่ายเงิน ห้าพัน บาท กลางเดือนพฤษภาคมนี้ ย้ำการตรวจสอบยึดทะเบียนตามหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ก่อนส่งคลังเช็คความซ้ำซ้อนกับโครงการเราไม่ทิ้งกัน นายเฉลิมชัยศรีอ่อน ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ความคืบหน้าแนวทางการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรเดือนละ ห้าพัน บาท ต่อเนื่อง สาม เดือนนั้น ตามมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบทะเบียนของทุกกรมที่เกี่ยวข้องกับการขึ้นทะเบียนเกษตรกร รวมทั้งอยู่ระหว่างการรวบรวมตัวเลขของเกษตรกร ผู้ปลูกอ้อยที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกระทรวงอุตสาหกรรม และเกษตรกรผู้ปลูกยาสูบที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกระทรวงการคลัง ที่ต้องนำทะเบียนทั้งหมดมารวมไว้ที่กระทรวงเกษตร เพื่อทำหน้าที่จ่ายเงินเยียวยาเพียงหน่วยงานเดียวค่ะ เกษตรกรที่เข้าเกณฑ์จะได้รับเงินเยียวยาตามขั้นตอน โดยทั้งหมดจะตรวจสอบตามหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ว่าซ้ำซ้อนกับทะเบียนที่ขึ้นไว้กับหน่วยงานต่างๆ ของกระทรวงการเกษตรหรือไม่ จากนั้นจะส่งทะเบียนทั้งหมดให้กับกระทรวงการคลัง ตรวจสอบอีกครั้งว่าซ้ำซ้อนกับรายชื่อ ที่ได้รับเงินเยียวยาโครงการเราไม่ทิ้งกันก่อนหน้านี้อีกครั้ง ซึ่งการตรวจสอบคาดว่าจะใช้เวลาไม่นาน เนื่องจากข้อมูลเตรียมพร้อมแล้ว และอยู่ระหว่างรอให้สรุปให้รอบคอบค่ะโดยทั้งนี้ขณะที่เงินที่จะนำมาแจกนั้น เป็นส่วนหนึ่งที่รัฐบาลอยู่ระหว่างดำเนินการกู้ยืมมา หนึ่งล้านล้านบาทค่ะ คาดว่าจะทราบภายในกลางเดือนพฤษภาคมนี้ หากไม่มีข้อผิดพลาด การจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรชุดแรก ที่ตรวจสอบทะเบียนจะจ่ายเสร็จในสัปดาห์นี้ จะสามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้ทันที ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม หกสาม นี้ค่ะโดยเงินที่ให้ไปนี้จะเป็นเพียงการบรรเทาความเดือดร้อน ให้สามารถดำรงชีวิตต่อไปได้ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้เท่านั้นค่ะ ไม่ได้หมายความว่าจะนำไปช่วยเหลือเพื่อการลงทุนด้านการเกษตรแต่อย่างใด กระทรวงการเกษตรจะดำเนินการทุกขั้นตอนอย่างโปร่งใส เพื่อให้เงินถึงมือเกษตรกรครบถ้วนตามจำนวน ไม่มีขาดตกค่ะก็จะเป็นรายละเอียดข่าวสารค่ะสำหรับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะคะสำหรับความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทค่ะ ซึ่งจะมีการจ่ายในชุดแรกในกลางเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ยังไงก็รอติดตามข้อมูลข่าวสารอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากประชาชาติธุรกิจ สวัสดีค่ะ